เราเดินสายทำ vlog เนอะ
ครับผม ก็ทำ vlog กับปุ๊กลุกใช่ไหมฮะ
อ่า
ค่ะ
จริงๆเนี่ยมันเกิดขึ้นจากโควิด สามปีที่เราไม่ได้ไปเที่ยวเลย
อ่า
ครับเราก็เลยแบบเพราะว่าคุณแม่ผมมีอายุแล้วไงเราก็ดูแลคุณแม่ไปแต่ทีเนี้ย
อ่า
แต่ทีเนี้ยช่วงนี้มันเริ่มเที่ยวได้แล้วก็เลยไปกันนะครับก็เลยเอาทั้งสามปีเนี่ยไปรวมอยู่ในทริปสิบห้าวันโอ้โห
อ่า
เที่ยวเหนื่อยมากไปอเมริกากัน
จุดเริ่มต้นของการทำ vlog คืออะไรอ่ะเพราะว่าเพราะอะไรรู้สึกว่าอยากจะมาด้าน
นะ เวลาเราไปเที่ยวเนี่ยเรามีความสุข
ค่ะ
เออมันอาจจะไม่ได้แบบอ่าท่องเที่ยวจ๋าหรือว่ากินจ๋าหรืออะไรแบบอ่าไปในทางไหนที่มันชัดๆแต่ว่าเวลาเราไปอ่ะเออมัน happy มีความสุขอะเราอยากจะถ่ายทอดสิ่งที่เราเป็นให้กับแฟนๆเราได้ดูว่าเราเที่ยวยังไงกินอยู่ยังไงอะไรอย่างเงี้ยฮะ
จีมทำให้ทริปลำบากมากขึ้นไหมอ่ะ
ลำบากมาก
หรอ
มันไม่มีแผนไงไม่มีคอนเทนต์ไงเวลาไปบางก็ตีกันบ้าง
เออ <laughs> ก็คือถ่ายเองเดินถ่ายเองเงี้ยเหรอ
ถ่ายเอง คือห้ามบอกกันบางทีเราแบบเผลอทำอะไรเราหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายเลย
อ่า
เออ
เหรอ
กำลังอารมณ์เสียใช่ไหมได้เอาขึ้นมาเลย
<laughs> แล้วเปลี่ยนอารมณ์ไหมคะ
นะเปลี่ยน
เขาเปลี่ยนอารมณ์ไหม
ไม่เปลี่ยนเขาลบคลิป
อ๋อเหรออ๋อ
ใช่เอามือถือมาลบเดี๋ยวนี้อะไรเงี้ย
เออเออเออ
เรียกว่าเป็นทริปวัดใจเราไหมแบบว่า วัดใจกันและกันเพราะแบบว่าจะทรหดผ่านไปผ่านไปด้วยกันได้ไหมอะไรเงี้ย
โหวัดใจมาก คือวัดใจหลายอย่างเลย คืออย่างที่บอกว่าเราเอาสามปีเนี่ยมารวมในสิบห้าวันทีเนี้ย แล้วแล้วผม <laughs> ผมเป็นคนทำทริป เออแล้วเขาเป็นคนชอบเที่ยวชิลๆแต่ผมอยากไปนั่นไปนี่ไงผมก็โอ้
เออ
เออ
โหทำไว้แน่นมาก พอไปเสร็จปั๊บไม่ได้เผื่อเวลา jet lag ให้เขาเลย แล้วผู้หญิงเขาก็ชอบหิวแล้วโมโหด้วย
เออ อ่า
อื มได้ฮะ
สุดท้ายแล้วส่วนใหญ่ทริปนี้ไปเรื่องอะไรคะ
ไปเรื่องอะไรไปทั่วไปทีบครับ
ฮะ
ไปทั่วไปทีบ
ไปทั่วไปที่คืออะไรอ่ะ
ภาษาอีสานไปเรื่อย
ไปเรื่อยอ๋อ <laughs> งงเลยโอเคไปเรื่อยๆเน้นกลิ่นไหมเน้นกินไหมคะ
ไปเรื่อยแล้วแต่อยากทำอะไรก็ทำ อ่ากินด้วยทุกอย่างครับคือเรามีแผนอยู่แล้วว่าเนี่ยวันนี้เราจะไปที่นี่วันแรกเลยไปนิวยอร์กอ่าวันที่สามเราจะไปที่อ่าแอตแลนตามาไมอามี่ออร์แลนโดอะไรเงี้ย
ค่ะ
คือทุกอย่างถูกจองไปหมดแล้วแต่ว่าอยากจะไปไหนที่พิเศษมากกว่าแผนไหนก็แล้วแต่
อ่า แต่ดูคุณปุ๊กแล้วเขาแบบว่าเน้นกินมากเลยนะ
ขายกินอยู่แล้ว
อ่า
ขายกิน
แล้วได้มาทั้งหมดกี่ อี พี
ยังไม่รู้เลย
อันนี้คือยังไม่ผ่านกระบวนการ
เดี๋ยวค่อยมาหั่น
process
คือคือเราถ่ายพุทธไปเรื่อยอ่ะถ่ายมาให้ได้เยอะๆที่สุดแล้วเราก็ส่งให้คนตัด ครับตอนนี้ก็ออกมาสอง
ตัด
อี พี ซึ่งยังเหลืออีกเยอะเลยครับ
อ่า
จริงๆถามในการทำ vlog เราคิดว่ามันเป็นรายได้ไหมหรือว่าแค่ทำเพื่อเก็บความทรงจำ
ก็หลักๆจริงๆอ่ะเก็บความทรงจำนะ
อ่า
คือเวลาเราไปเที่ยวแล้วเราไม่ค่อยอัดวิดีโอกันเพราะว่าเราตั้งหน้าตั้งตาจะเที่ยวจะกินจะเสพกับบรรยากาศตรงนั้นร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แต่บางครั้งเราเราอยากมีภาพเอาไว้จำด้วยเราก็เลยทำ YouTube ขึ้นมาว่าเวลาเราคิดถึงเนี่ยเราก็มาเปิดดูอ่าจำได้ไหมตอนนั้นตอนนี้อะไรเงี้ย
หรือว่าเอาอ๋อแสดงว่าจะเก็บไว้ในตอนนี้ใช่ไหม
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวตอนไหน
เว wedding ไงเออ
wedding ไงมันต้องมีภาพแบบเอ้ยเราเคยไปที่ตรงอา
อะไรเงี้ยเหรอ
มีภาพ
presentation
ค่อยว่ากันไม่รู้
เออ
<laughs>
เออ
แต่ถือเป็นโปรเจกต์ที่ทำด้วยกันแบบจริงจัง
ครับ
เก่งก็ถือ
ไหมคะแบบว่าถ่ายถ่าย vlog ลง YouTube อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเอ่อก็เป็นคนชอบเที่ยวอยู่แล้วเราเพื่อนๆในกลุ่มก็เป็นคนชอบเที่ยวด้วยครับเวลาเราจะไปไหนเนี่ยเราก็จะเอาลงกรุ๊ปก่อนเฮ้ยมีใครจะไปด้วยไหมเราก็ไปเที่ยวกัน แต่ตอนเนี้ยอย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าปกติเราเที่ยวเราก็ไปเที่ยวกัน
อ่า
ไม่ได้
มันก็ไม่ได้อะไร แต่ตอนเนี้ยเวลาเราไปเที่ยวเราอยากจะอัดวิดีโอไว้คืออย่างน้อยเราก็ได้กลับมาดูทริปนี้แล้วก็มานั่งหัวเราะกันอะไรเงี้ยฮะ
อืม
ค่ะ
เหมือนอ่ะช่วง
ตกลงอะไรกันครับตกลงอะไรกันครับทางนี้
เอ่อตกเป็นการปรึกษาหารือกันนิดนึง
ครับผม
มันมีข่าวลือเรื่องนางเอกจะ comeback เข้าสู่ช่องเจ็ด
ก็บอกว่าปุ๊กลุก
อ๋อ
อ่าปุ๊กลุกอะค่ะ
ไปเลยก็ได้ไหม
อืม
อ่า
เราจะกลับมา
ใช่ไหมคะ
อ่ะ
ซบที่เดียวกันอีกรอบหรอคะ
ไม่รู้นะ
ฮันแน่
หมายเราเล่นละครดีกว่าตอนนี้นะเราเล่นละครดีกว่าตอนนี้นะละครอ่ะเราเล่นเชื่อแต่ตอนนี้เราไม่น่าเชื่อแล้วเราลุก
อ่า
ทำไมอ่ะ
ลุก
อ่ามันพิรุธนะคะ
เออเลิกลาก
ไม่ไม่ผมไม่รู้จริงๆ
อ่าเขาตกใจกับข่าวนี้บ้างไหม
อืม เขาเหรอ
อ่า
ยังไม่ได้ไม่เคย
พี่ว่าไมค์ดูตกใจกว่าเขาอีก
ไม่เคยคุยกันเรื่องนี้เลยไม่เคยคุยกันเรื่องนี้เลย
ตอบไงดีวะ
อ้าวถ้าเขากลับเอาไม้ไม้มองตามมองกลาง
อ่า ก็ก็มีก็มีอยู่เหมือนกันครับเพราะว่าส่วนตัวปุ๊กลุกเองเขาก็เป็นอิสระเนาะ
ค่ะ อืม
เออละครเขาก็มีคนติดต่อเข้ามาจากหลายที่อยู่แล้วแต่ผมไม่
ค่ะ
อ่า
แน่ใจว่ามีช่องเจ็ดหรือเปล่า
อ่า
ถ้าเขากลับมาความรู้สึกเราเป็นยังไงบ้าง
ก็มาเล่นด้วยกันดิ
อ่
เออ
เอ้ย
า
รออยู่
อ่า
เออกลับคืนสู่อ้อมอก
คุ้นเคย
ไม่ใช่กัน คือคืออย่างที่บอกว่าผมเล่นละครเรื่องแรกๆกับเขา
ดูละคร
ค่ะ
แล้วเขาเป็นเหมือนกับคุณครูการแสดงผมอ่ะเออผมจำได้ว่าเวลาผมเล่นกับเขามันรู้สึกยังไงเขาเป็นคนที่ส่งดีมาก
อืม ค่ะ
แล้วมันทำให้เราแทบโอ้โหเราแค่รับอย่างเดียวแล้วก็ส่งกลับคืนอ่ะ
เออ
เออมันสนุกนะฮะ
อ่ะแต่พอนะวันนี้มันสนิทกันมากขึ้นแล้วมันเล่นกันมันจะไม่มีความ
เขินอายอย่างเงี้ยเหรอ
เคอะเขินด้วยความสนิทกัน
ต้องลองไม่รู้ต้องลอง
อืม
เอออยากเล่นบทแบบไหนถ้าต้องกลับมาประชันฝีมือกันอีกรอบหนึ่ง
แสดงว่า
อยากเล่นบทแบบไหนเหรอ จริงๆอ่ะผมอยากเล่นแบบเอ่อเล่นเป็นปลอมตัวเป็นกระเทยเป็นอะไรเงี้ย
อ๋ออยากจะฉีก
อ๋อเป็นเพื่อนสาว
เป็นเพื่อนสาว
แนวอ่า
อุ้ยสามคนเลยได้ไหมพวกเราได้ไหม
แล้วเขาก็ไม่รู้
อ่า
ว่าผมอ่ะเป็นผู้ชาย
อา
เอ่อ
มีคนเลือก
เราก็มาอยู่ด้วยกัน
อันนี้มีคนเลือกให้แล้วเหมือนกัน
นะ
อ่าเพราะนี่ก็ไม่รู้ไงว่าเราจริงๆแล้วปลอมตัวมา
อันนี้อันนี้ก็ปลอมตัวมาเหมือนกัน สามคน
ปกติมันแมนใช่ไหม
แมนแมนเลย
โอ้ยจริงหรือเปล่า
นะครับ
โอ้ย โอ้โหดูดูท่าตั้งหมัด
นักแสดงช่อง
อ่า
โอเคส่งมาเป็นนักแสดงช่อง
ก็คือให้แฟนๆรอลุ้นละกัน
ก็คือถ้ากลับมาก็คือได้เห็น
ก็คือมีความเป็นไปได้
อ่า
กี่เปอร์เซ็นต์นะกี่เปอร์เซ็นต์นะ
พยักหน้าแล้วมึงแสดงว่าใช่
ไม่ผมผมไม่รู้มันแล้วแต่การการตัดสินใจของเขา
อ่
อ๋อ
ครับ
า
จริงๆเรื่องงานก็ก็ปรึกษากันบ้างแต่ว่าเรื่องนี้ยังไม่ได้คุยกันรายละเอียดครับแต่แต่ก็พอได้ยินมาว่ามีมีแบบหลายๆที่ติดต่อเข้ามาครับ
ก็แฟนๆรอลุ้นได้ว่าถ้ากลับมาก็ได้เล่นละครด้วยกันแน่นอน
อืม ถ้ากลับมาก็แน่นอน
เรื่องแรกประเดิมเลยรับน้องกลับบ้าน
ใช่ถ้าเขากลับมานะฮะ
เออขอบคุณ
อ่า
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณค่ะ